สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะครับ จากสองคลิปที่แล้วใช่ไหมครับที่คุณครูพาพวกเราวาดลายกระจังตาอ้อยนะครับแล้วก็ลายกระจังใบเทศไปนะครับ มาในสัปดาห์นี้นะครับงานชิ้นที่สามนะครับคุณครูจะพาพวกเรานะครับฝึกเขียนลายกระจังปฏิญาณนะครับซึ่งก่อนที่พวกเราจะไปฝึกเขียนนะครับพวกเราก็ต้องตีช่องตารางเหมือนเดิมนะครับก็คือ จากตรงนี้นะครับอ่ะสัดส่วนของตารางจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับก็จากตารางนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีสองช่องในแนวนอนนะครับแล้วก็อีกสามช่องในแนวตั้งก็คือสองคูณสามนะครับให้นักเรียนวัดมาจาก ตรงนี้นะครับถึงตรงนี้เนี่ย เก้าเซนนะครับเก้าเซนติเมตรนะครับครึ่งหนึ่งของเก้าเซนติเมตรก็คือ สี่จุดห้า ใช่ไหม อ่ะมาแนวตั้งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า นะครับแล้วก็ สี่จุดห้า นักเรียนก็จะได้นะครับช่องขนาด สี่จุดห้า คูณ สี่จุดห้า นะครับที่รวมกันแล้วนะครับมีขนาดของช่องก็คือ สามคูณสอง นั่นเองนะครับ อ่าพอเราได้ช่องตารางเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเริ่มนะครับ ขึ้นโครงนะครับของกระจังปฏิญาณคร่าวๆนะครับโดยเราจะเริ่มจากส่วนนี้เนาะอ่าให้พวกเราวัดขึ้นมาจากตรงนี้นะครับหนึ่งเซนติเมตรนะ จากเส้นขอบตรงนี้นะครับวัดขึ้นมาตรงนี้หนึ่งเซนนะครับฝั่งนี้เหมือนกันหนึ่งเซนนะครับเราจะทำการตีเส้นทะแยงจากส่วนนี้นะครับเพื่อกำหนดโครงสร้างเนาะโครงร่างคร่าวๆของกระจังนะครับลงมาทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าทีนี้ต่อไปนะครับเราก็จะวัดจากฐานด้านล่างขึ้นมานะครับส่วนนี้อีกหนึ่งเซนนะครับส่วนนี้อีกเหมือนกันอีกหนึ่งเซนนะครับ ทำแบบนี้ไว้ก่อนนะครับทำแบบนี้ไว้ก่อนแล้วเราก็จะตีเส้นลงไป เบาๆนะครับประมาณนี้ ทีนี้มันก็จะมีเส้นที่ตีเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือจากเส้นตรงนี้ใช่ไหมคุณครูก็จะวัดลงมานะครับจากตรงนี้ เป็น หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ หนึ่งจุดห้า เซนเพื่อที่เราจะโค้งนะครับตัวกระจังให้เข้ามาแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งเนาะเราก็ตีเส้นประมาณนี้นะครับเป็นเส้นบางๆนะครับเป็นเส้นบางๆ อ่ะต่อไปนะครับเราก็จะทำการแบ่งตัวกระจังนะครับให้เป็นสองตัวเนาะตรงนี้ เราจะแบ่งนะครับให้ในนี้มีสองตัว ส่วนนี้นะครับจะโค้งๆหน่อยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับจะค่อนข้าง โค้งเข้าหน่อย ประมาณนี้นะครับ อ่ะจะมีส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือบริเวณนี้ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการนะครับสอดไส้เนาะของตัวนี้นะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆการเขียนกระหนกนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับก็จะคือจะมีตัวไส้นะครับ ตัวกาบนะครับแล้วก็ตัวยอดเนาะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายละกันเนาะที่เราจะเก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็แตกลายเพิ่มเติมนะครับการแตกลายก็คืออาจจะเพิ่มตัวกาบตัวยอดเข้าไปนะครับให้ลายมันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับนักเรียนก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้เนาะคุณครูก็จะพาพวกเราฝึกเขียนและนักเรียนก็เขียนตามได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับ ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คือถ้าเรามั่นใจว่าเส้นของเราไม่เพี้ยนหรือมันสวยงามดีแล้วนะครับ พวกเราก็ลบเส้นที่ไม่ต้องการนะครับ ออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ลงน้ำหนักเส้นให้เข้มได้เลย เพื่อที่เราจะได้ไประบายสีนะครับ ในขั้นตอนต่อไป